สวัสดีครับ ก็วันนี้เดี๋ยว วันนี้ฮะเดี๋ยวเรามาดูบิตคอยกันหน่อยนะ ไม่ค่อยสบายเลยไม่ค่อยอยากอัพคลิปอะไอไม่หยุดเลย เออ ก็เลยไม่ค่อยได้อัพคลิปอะไรมากนะร้อยให้หายก่อน <coughs> วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาอัพนิดนึงนะกันนะ ก็เนี่ยมีเหรียญเปเปอร์เนี่ย มาจาก พันเปเปอร์เนี่ยพริกไทยอ่ะเหรียญพันพริกไทยอ่ะ น่าจะมาจากเหรียญตัวนี้นะ ใครถือเหรียญนี้อยู่อ่ะ มี ไม่ได้เปิดนานเลยเพราะว่าป่วย เนี่ย ซี เอช แซด อ่ะ ซี เอช แซด อ่ะ ก็จะได้มานะ ก็ดีเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาคิดกัน ว่าจะยังไง หรือขายทิ้งแล้วไปซื้อ ซี เอช แซด หรือเปล่า เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ อืม แอดมินว่าขายไปเลยกันนะ ช่างมันเถอะ ขายไปเลย เอาเอาขายไม่ได้เหรอ หรือมันยัง อ๋อมันยังขายไม่ได้แน่เลย เดี๋ยวดูก่อน หนึ่งพัน เปเปอร์ เออ เหมือนยังขายไม่ได้นะ ไม่ขายไม่ได้ก็ขายไม่ได้ <coughs> แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่ง เหรียญโซเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวให้ดู โซเนี่ย ไม่ได้มีแค่โซอย่างเดียวนะ แตกออกมาเป็นนี่ด้วยนะ บี เอ็น โซเนี่ย <laughs> ดอกเบี้ย แปดเปอร์เซ็นต์ น่ะ คือถ้าเกิด ถ้าเกิดฝากโซธรรมดาเนี่ย ดอกเบี้ยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆใช่ไหม แต่ฝาก บี เอ็น เปลี่ยนแล้วแปลงเป็น บี เอ็น โซแล้วมาฝากอะ ดอกเบี้ยตั้ง แปดเปอร์เซ็นต์ น่ะ เยอะนะ เนี่ย AirDrop อะไรเนี่ยเป็น AirDrop แปดเปอร์เซ็นต์ ให้เหรียญโซมาเนี่ย ถือว่าเยอะนะ ไม่น้อยเลยนะ เออ มันมาจากตรงนี้ไง แอดมินเคยเข้าไปดูใน ในหมวด earn อะ ไหน เนี่ย หมวด earn อะ แล้วมันมี โซ staking เห็นไหม เนี่ย เห็นไหม โซ staking <coughs> เนี่ย โซ staking เราก็เลย เราก็เลย ขายทิ้งแล้วก็ เอ้ย ไม่ใช่ เอาโซเนี่ยมาแปลง อันไหน โซที่มันหมดอายุอะ แล้วก็มาแปลงเนี่ย แปลงมา มาเหมือนกับว่า stake เอามา เอามาแปลงเป็น บี เอ็น โซ อะ ใช่ไหม ตอนนั้นจำได้ว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือ แปด แล้ว ลดลงมา มันเป็น flexible ด้วยนะ ก็คือถอนได้เมื่อไหร่ก็ได้ คือถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เราไม่อยากฝากอะ เราถอนเลยทันทีได้เลยอะ เออ แล้วก็แปลงเป็นเหรียญโซธรรมดาเนี่ยได้ <coughs> สะดวกดีนะ เนี่ยเหรียญโซ และเหรียญโซของแอดมินเนี่ยมูลค่าเยอะด้วย เพราะว่าแอดมินของมีประมาณ หกแสน กว่าเห็นปะ มูลค่ามันเยอะด้วย ได้ตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ เยอะนะ เกือบ แปดเปอร์เซ็นต์ ตอนเนี้ย ตัวเลขมันขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ ถ้าฝาก locking stake ยังได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองน้อย อันนั้นน่ะได้ แปดเปอร์เซ็นต์ เยอะกว่า เออ ก็เดี๋ยวเนี่ยมันก็จะหมดอายุแล้ว เดี๋ยวหมดอายุเราก็คงจะเปลี่ยนไปเป็นอย่างนั้นน่ะ ดูแล้ว ตอนนี้ก็รอเวลาเนี่ยอีกอีกมันเพิ่งมีไม่กี่วันเองนะ เดือนนึงเองมั้ง เออ ถ้าเกิดใครมีเหรียญโซอ่ะ แล้วไม่ได้ทำอะไรอ่ะเอาไปฝากดีกว่า กินดอกเบี้ย เยอะนะเนี่ยเห็นป่ะ ดอกเบี้ยมันเยอะอยู่ เนี่ย แอดมินก็ไม่ได้ เดี๋ยวต้องไปดูหน่อยดิ มันให้เท่าไหร่มาแล้ว เนี่ยจุดแปดเก้าอะไรเนี่ย เออ จุดแปดเก้าก็เยอะอยู่นะ เออ โอเค ไม่เป็นไร ตัดคลิปก่อน